สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ สวัสดีกับผมดรชาลอนะครับ มา เก็บประเด็นเรื่องของโควิด-19 นะครับ มีประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่า ตอนนี้นะครับมีเรื่องของการ ที่นักวิทยาศาสตร์เองก็ออกมา เตือนทางด้านของประชากรชาวโลกว่า อาจจะมีโควิด 29 หรือโควิด 32 หากยังไม่รู้ว่าต้นตอของโควิด -19 นั้นอยู่ที่ไหน เรื่องนี้น่าสนใจนะผู้ฟังครับ เพราะว่าผู้เชี่ยวชาญเตือนถึงความอันตราย หากยังไม่เร่งหาที่มาของโคโรนาไวรัส พร้อมเรียกร้องกดดันจีนเพื่อ เข้าถึงข้อมูลอย่างอิสระ ทางด้านของดร.ปีเตอร์โฮเทสซึ่งเป็นคณบดีคณะเวชศาสตร์เขตร้อนแห่ง มหาวิทยาลัยแพทยศาสตร์ เบเกอร์ และผู้อำนวยการร่วมของศูนย์พัฒนาวัคซีนแห่ง โรงพยาบาลเด็กรัฐเท็กซัส ได้มีการกล่าวนะครับให้สัมภาษณ์ในรายการ Meet the Press ของ NBC ว่า ไม่แน่อาจจะเกิดโควิด -29 และโควิด 32 ถ้าหากยังไม่เข้าใจที่มาของโควิด -19 อย่างท่องแท้ นะ คือ เรื่องนี้น่าสนใจนะผู้ฟังนะครับหยิบประเด็นมาจาก Post Today นะครับเนื่องจากก่อนหน้านี้นะฮะมีโรคระบาดเกี่ยวกับเรื่องของทางเดินหายใจใหม่ๆกำเนิดเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในปี 2002 ถึงปี 2003 มีการแพร่ระบาดของโรคซาร์ ต่อมาในปี 2012 มีโรคเมอร์สและปี 2019 ก็มีโควิด -19 ดังนั้นอาจมีโควิด 26 และก็โควิด 32 ในอนาคตก็อาจจะเป็นไปได้เว้นแต่ว่า จะเข้าใจต้นกำเนิดของโรคอย่างถ่องแท้ ขณะที่รัฐบาลสหรัฐนะครับได้มอบหมายให้หน่วยข่าวกรองเพิ่มความพยายามในการสืบหาต้นตอของโควิด -19 โดยตรวจสอบว่า มีการรั่วไหลออกจากห้องปฏิบัติการของจีน หรือแพร่จากสัตว์สู่มนุษย์ โดยรวบรวมและวิเคราะห์ข้อมูลให้มีความใกล้เคียงกับข้อสรุป ให้มากที่สุด ก่อนรายงานกลับอีกครั้งต่อประธานาธิบดีโจไบเดนภายใน 90 วัน ด้านดร.โฮเทสมองว่าการสืบสวนอาจได้ข้อมูลเพิ่มไม่มากนักเนื่องจาก ก่อนหน้านี้อเมริกาได้ผลักดันการสืบสวนอย่างถึงที่สุดแล้ว พร้อมเรียกร้องความร่วมมือระดับโลกโดยเฉพาะรัฐบาลจีน ในการค้นหาคำตอบที่มาของโควิด -19 พร้อมเน้นย้ำว่าให้มีการวิเคราะห์ข้อมูลอย่างละเอียด รวมถึงประชากรค้างคาวและสัตว์ต่างๆตลอดจนเรียกร้องให้มีการเก็บข้อมูลในห้องปฏิบัติการของจีนได้อย่างอิสระ เนื่องจาก ไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลโดยสมบูรณ์ เราอาจจะไม่มีวันพบต้นตอของการแพร่ระบาด โทเรสบอกว่า นะฮะ ประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่า โฮเทสบอกว่า มันมีต้นกำเนิดตามธรรมชาติมากมายแต่ทีมวิจัยอิสระนักวิจัยด้านสาธารณสุขและนักไวรัสวิทยา จะต้องทำงานในประเทศจีนเป็นเวลา1เดือนถึง1ปีเพื่อสามารถคลี่คลาย ต้นกำเนิดของไวรัสได้อย่างกระจ่าง พร้อมแนะนำทีมวิจัยและ จะต้องเข้าไปสัมภาษณ์และเก็บข้อมูลจากห้องปฏิบัติการเพื่อตรวจสอบความเป็นไปได้ ในการรั่วไหล ตลอดจนเรียกร้องให้มีการกดดันให้จีนเพื่อให้ความร่วมมือในการสืบหาต้นตอโควิค-19 ด้วยความโปร่งใสเพื่อความกระจ่างว่า ไวรัสรั่วไหลออกมาจากห้องปฏิบัติการในวูฮั่นหรือไม่ ไม่ว่าก่อนหน้านี้นะครับองค์กรอนามัยโลกหรือ WHO เนี่ย จะมีการเปิดเผย ผลการศึกษาซึ่ง พบว่า สมมติฐานที่ว่าไวรัสอาจรั่วไหลมาจากห้องปฏิบัติการในวูฮั่นนั้น ไม่น่าจะเป็นไปได้อย่างยิ่ง และชี้ว่าเชื้อไวรัสอาจแพร่มาจากค้างคาวไปยังสัตว์อื่นอีก ชนิดหนึ่งก่อนที่จะแพร่มาสู่มนุษย์แต่งานวิจัยเหล่านั้นก็ไม่ได้รับการยอมรับจากสังคมโลก จึงกลายเป็นประเด็นที่ว่า WHO กับจีนนั้น เล่นเกมอะไรกันอยู่หรือเปล่านี่แหละครับเป็นประเด็นที่จะต้องติดตามกันนะครับ วันนี้กระผมไอ้หนุ่มน้ำมนต์คนประคนชัยน้ำใจงามนามไพเราะชื่อหมอดร.ชาลอ ขออนุญาตลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับสวัสดีครับ